ค่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นป .3 นะคะแล้วก็สวัสดีลูกชั้นป .3 ทุกคนค่ะ ทีนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะของบทนี้เนาะยังอยู่ที่นะคะการประยุกต์ใช้นะคะ รูปที่มีแกนสมมาตรนะคะเป็นชั่วโมงสุดท้ายของบทนี้เนาะตอนนี้นะคะให้เด็กๆนำแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะเปิดแบบฝึกหัดหน้า108 109นะคะเปิดหน้า108รอครูกิ๊กก่อนตอนนี้เลยนะคะ ให้เวลา10วินาทีค่ะ
นางแม่ข่อยไปเพิ่นอยากสิฮ้องอยากสิให้เพิ่นบอกข่อยให้เฝ้าไปเอาห่อหมกหัวให้ป้าสาก่อนเพิ่งไปหอดเฮือนป้าเอิ้นหาป้ามาสะก่อนป้าเฮาบ่อยู่บ้าน ห่อหมกหัวเอาไปป้าป้าป้าไปหน้าเลยข่อยไม่น่าหัวพากลับ
โอเคนะคะเด็กๆน่าจะนำแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเนาะ ทีนี้วันนี้รูปครูกิ๊กจะเล็กนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปบัง การเรียนการสอนของเรานะคะทีนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า108รอครูกิ๊กแต่อย่าเพิ่งทำนะคะทีนี้นะคะวันนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้นะคะ แกนสมมาตรนะคะรูปที่มีแกนสมมาตรEP ที่แล้วหรือชั่วโมงที่แล้วนะคะเป็นการประยุกต์โดยการ พับแล้วก็ตัดถูกไหมคะแล้วก็จะได้รูปที่มีแกนสมมาตร1แกน2แกน3แกนที่อาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีที่เราหาจะเป็นรูปหัวใจผีเสื้อใบไม้แบบนี้สามารถทำได้หมดเลยโอเคไหมคะทีนี้วันนี้นะคะจะเป็นการประยุกต์แบบไหนเป็นการหานะคะแกน เขาจะกำหนดแกนสมมาตรมาให้แล้วเราต้องหาอีกฝั่งหนึ่งของรูปที่อยู่ระหว่างแกนสมมาตรนั่นเอง การที่เราจะวาดอีกฝั่งหนึ่งของรูปนะคะระหว่างแกนสมมาตรได้นั้นนักเรียนต้องรู้จักการวาดรูปที่มีแกนสมมาตรโดยใช้จุดก่อนมาดูรูปแรกรูปนี้ไม่มีในแบบฝึกหัดนะดูตามครูกิ๊กก่อน เห็นไหมคะว่าฝั่งเนี้ย มีรูปมาให้ใช่ไหมคะมีเส้นสีดำมาให้นี่คือรูปโอเคไหมคะ ส่วนเส้นปะสีแดงตรงนี้คือแกนสมมาตรนะคะอันนี้จุดๆนี้คือ เป็นการ เขาเรียกอะไรเป็นการมาร์ค จุดนะคะ หรือระยะห่างที่เท่าๆกันเราจะได้รูปที่มีแกนสมมาตรนั่นเองการหารูปแบบนี้โดยใช้จุดจะหาง่ายหรืออาจจะเป็นตารางก็ได้นะคะวิธีการนะคะวิธีการคือ1ให้นักเรียนนะคะหาจุด ของรูปนั้นๆจุดในที่นี้คือจุดที่มันเป็นจุด มุมต่อมุมจุดต่อจุดเนี่ยตรงเนี้ยจุดที่1คือตรงนี้ เดี๋ยวกิ๊ก เพิ่มสีปากกาแป๊บหนึ่งตรงนี้นะคะจุดที่1ถูกไหมเพราะมันเป็นเหลี่ยมไงลูกถูกไหมคะเนี่ยตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมพอดีให้นักเรียนหาตรงที่มันเกิดมุมอ่ะมีเส้น2เส้นเนี่ยปุ๊บมาต่อกันเนี้ยมันจะเกิดมุมถูกไหมคะให้นักเรียนหาจุด1จุดอันนี้ได้จุดที่1แล้วจุดที่2คือตรงนี้ถูกไหมเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนจุดที่2คือตรงนี้ ปึ๊บ แบบนี้ตอนนี้ได้2จุดแล้วถูกไหมคะ แบบนี้เป็นต้นทีนี้ วิธีการคือนะคะให้นักเรียนนะคะเริ่มที่จุดเริ่มต้นของจุดแรกที่สัมผัส กับเส้นแกนสมมาตรจุดแรกที่สัมผัสคือจุดนี้ถูกไหมคะก็เพิ่มมาอีก1จุดคือจุดนี้ สัมผัสอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ถูกไหมคะคือตรงนี้นักเรียนก็จุดไว้ฟืบเนี่ยเป็น2จุด ที่สัมผัสถูกไหมคะสรุปคือรูปนี้เรามีจุดที่เราต้องการ เพื่อที่จะหาอีกฝั่งหนึ่งที่มีแกนสมมาตรคือ1นักเรียนหาจุดที่สัมผัสแกนสมมาตรจุดที่1ถูกไหมที่สัมผัสจุดที่2ถูกไหมคะหาตัวที่ตรงที่มันสัมผัสแกนสมมาตรก่อนมันอาจจะเฉียงอาจจะแนวตั้งแนวนอนอะไรก็ว่าไปนะคะแต่แกนสมมาตรข้อนี้รูปนี้มันเป็นแนวตั้งถูกไหมจุดที่สัมผัสคือจุดที่1จุดที่2ต่อมานะคะเมื่อหาจุดที่สัมผัสแกนสมมาตรแล้วปุ๊บให้นักเรียนหาจุด ที่เกิดมุมนะคะจุดที่มันทำให้เกิดมุมนะคะมันจะมีเส้นต่อกันนะคะนี่เห็นไหมเส้นที่1มาต่อเส้นที่2เห็นไหมจุดนี้ก็เลยเกิดเป็นมุมถูกไหมคะ เนี่ยเห็นไหมส่วนตรงนี้มันเป็นเส้นตรง1เส้นถูกไหมคะดังนั้นรูปนี้จะได้ทั้งหมด1 2 3 4เมื่อเราได้เสร็จปุ๊บนะคะวิธีการหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้นักเรียนเริ่มที่จุดใดจุดหนึ่งก่อนโดยการเริ่มให้ดูเป็นแถวใครแถวเรา ถ้าแถวนี้ก็คือแถวนี้แถวนี้คือแถวนี้แถวนี้ไปอย่างนี้โอเคไหมคะ เพราะฝั่งตรงข้ามมันจะต้องมีระยะทางที่เท่ากันโอเคไหมคะดังนั้นครูกิ๊กเริ่มจุดนี้ จุดนี้ก็คือจุดเดียวกันถูกไหมคะจุดเดียวกันจุดนี้ก็คือจุดเดียวกันดังนั้น2จุดนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องหาเลยเพราะมันอยู่ที่เดียวกัน ยังไงเวลามันมาสัมผัสมันก็ต้องมาสัมผัสฝั่งนี้เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมคะ ต่อมาเรามาหาจุดนี้กัน จุดนี้คือเส้น แนวนี้ถูกไหมคะคือเส้น แนวนอนแถวนี้ถูกไหมคะแถวนี้ทีนี้มันห่างจาก เส้นแกนสมมาตรเนี่ย กี่จุดให้นักเรียนนับมันห่างกี่จุดนักเรียนก็นับจุดที่เราต้องการคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะห่างกี่จุดก็นับ1ใช่ไหมนี่1จุดต่อมา2 3ถูกไหมคะ ห่างอยู่3ช่องพูดง่ายๆเนี่ย1ช่อง2ช่อง3ช่องถูกไหมคะ ดังนั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็นับมาเลย1ช่อง2ช่อง3ช่องแสดงว่าจุดที่เราต้องการคืออยู่ตรงนี้ถูกไหมคะนักเรียนก็ mark นักเรียนก็ mark ฟึบเมื่อกี้เรานับมาถึงตรงนี้ใช่ไหม mark ไว้ mark ไว้ จากนั้นต่อมา ให้นักเรียนลากเส้นเห็นไหมคะลากเส้นระหว่างจุดต่อจุดนี่จุดที่1เราได้แล้วจุดที่2ฝั่งนี้ให้ลากเส้นระหว่างจุดต่อจุดแบบนี้โดยใช้ไม้บรรทัดนักเรียนก็ลากเข้ามาเลยนะคะเมื่อกี้ก็ลากขึ้นมาชึบ ลากให้ตรงนะฟึบนี่แบบนี้ได้แล้วเห็นไหมคะสังเกตดูเห็นไหมว่าเมื่อเราหาได้ปุ๊บแกนสมมาตรซ้ายกับขวาเห็นไหมคะ ระยะห่างระหว่างแกนสมมาตรเท่ากันเมื่อเราพับมาปุ๊บมันต้องทับสนิทกันแน่นอนเห็นไหมเห็นไหม ต่อมามาหาจุดนี้กันทีนี้จุดนี้ อยู่ห่างจากเส้นแกนสมมาตรเนี่ยกี่ช่องถ้านับเป็นช่องคือนับอย่างนี้ถูกไหมคะแต่ถ้านับเป็นจุดก็1 2แบบนี้โอเคไหมคะแล้วก็นับเลย ช่องที่1ช่องที่2แสดงว่าห่างจากเส้นแกนสมมาตรเนี่ยอยู่แถวนี้เท่านั้นนะไม่ใช่ไปหาแถวนี้นะมันอยู่แถวไหนหาแถวนั้นโอเคไหมลูกอยู่แถวนี้ห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่อง1ช่อง2ช่องหรือพูดง่ายก็คือ1จุด2จุด เห็นไหมคะแล้วก็นับมาเลย1 2แสดงว่าจุดที่เราต้องการเนี่ยคืออยู่ตรงนี้ แล้วก็มาร์กไว้อยู่ตรงนี้ฟึบเสร็จแล้วได้แล้วจากนั้นให้ลากเส้นที่เหลือ ต่อจุดเลยทันทีจุดนี้มาจุดนี้ก็ลากมาฟึบฟึบแบบนี้แล้วก็ลากจากนี้ไปนี่ฟึบ ใช้ไม้บรรทัดนะคะกรุณาใช้ไม้บรรทัดนะเสร็จแล้วนี่เห็นไหมลูกเห็นไหมถ้าเราวาดถูกนะคะฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ย มันต้องมีนะคะพื้นที่หรือเขาเรียกอะไรรูปทรงเดียวกันเมื่อนักเรียนสังเกตดูเมื่อเราพับตามรอยแกนสมมาตรตรงนี้ฟึบมันต้องทับสนิทกันนั่นเองนี่เห็นไหมถ้าใช้การวาดรูปที่ใช้แบบจุดนะคะหาแกนสมมาตรเนาะให้นักเรียนนับนะคะนับจากแกนสมมาตรแถวใครแถวเรานะคะแถวใครแถวเราเนาะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้ รูปนี้คือรูปสามเหลี่ยมถูกไหมสามเหลี่ยมซีกซ้ายเราต้องหาสามเหลี่ยมซีกขวาแกนสมมาตรหนึ่งแกนคือตรงกลางแบบนี้เหมือนเดิมครูกิ๊กบอกว่าให้หาจุดก่อนหาจุดที่สัมผัสกับแกนสมมาตรอันนี้คือจุดที่1ถูกไหมมาไว้จุดที่1อันนี้คือจุดที่2ที่สัมผัสถูกไหมคะต่อมาหาจุดที่ ทำให้เกิดมุม อันนี้คือเส้นตรงหนึ่งเส้นอันนี้เส้นตรงหนึ่งเส้นมาชนกันพอดีปุ๊บแสดงว่าจุดที่ทำให้เกิดมุมคือตรงนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นก็ได้มาอีกจุดหนึ่งเพิ่มมาปุ๊บเป็น3จุด ส่วนจุดที่อยู่ติดกับแกนสมมาตรนี่คือใช้จุดเดียวกันใช้จุดร่วมกันซ้ายกับขวาใช้จุดเดียวกันดังนั้นรูปนี้เราหาแค่จุดนี้จุดนี้คืออยู่แถวนี้ถูกไหมคะเราต้องหาจุดที่มันสะท้อนมาฝั่งนี้เหมือนกันโอเคไหมคะดังนั้นเราก็นับซิว่ามันห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่องหรือกี่จุดถ้านับเป็นจุดก็จุดที่1 2 3 4ถูกไหมคะแล้วก็นับ1 2 3 4แบบนี้ก็แสดงว่าได้จุดนี้ถูกไหมแต่ถ้านักเรียนนับเป็นช่องก็ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3แสดงว่าห่างจากแกนสมมาตรคือกี่ช่อง3ช่องนักเรียนก็เริ่มที่แกนสมมาตรไปเลย1ช่อง 2 ช่อง 3 ช่องนักเรียนจะนับวิธีไหนก็ได้สุดท้ายแล้วนะคะมันก็จะได้จุดเดียวกันคือจุดนี้ปุ๊บเมื่อได้จุดเสร็จปุ๊บให้นักเรียนลากจุดต่อจุดใช่ไหมคะ เส้นตรงลากเส้นตรงระหว่างจุดนะคะนักเรียนก็ลากเลยนะคะโดยใช้ไม้บรรทัดนักเรียนก็ลากปุ๊บ นี่แบบนี้นะคะ ชืบ อ่ะตรงไหมอ่ะตรงแล้วนี่ก็จะได้รูปที่มีแกนสมมาตรอีกฝั่งหนึ่งแล้วเห็นไหมคะว่าง่ายมากถ้าใช้กระดาษจุดในการหาแกนสมมาตรอีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมคะอ่ะต่อไป อ่ะหาช่วยครูกิ๊กสิก่อนจะไปตะลุยโจทย์ของเราโจทย์ของเราวันนี้ง่ายๆง่ายๆอ่ะ รูปนี้นะคะอ้าวเมื่อกี้มีแค่แกนเดียวคือแกนแนวตั้งคือแกนสมมาตร1แกนทีนี้รูปนี้มีกี่แกน1แกน2แกนวิธีการเหมือนกันให้ยึดรูปที่เขาให้มาไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนส่วนไหนก็ตามให้นักเรียนหาเหมือนเดิมอ่ะขั้นตอนแรกหาก่อนว่าจุดที่สัมผัสแกนสมมาตรนะคะนี่คือจุดที่1ถูกไหมที่ผ่านสัมผัส จุดที่2ถูกไหมคะสรุปคือมีจุดที่สัมผัสแกนสมมาตรคือ2จุดถูกไหมคะต่อไปให้หาจุดที่เส้นตรงชนกันแล้วทำให้เกิดมุมเห็นไหมเส้นตรงเส้นที่1เส้นตรงเส้นที่2พอมันมาชนกันปุ๊บแสดงว่าจุดเนี้ยทำให้เกิดมุมถูกไหมคะก็เป็นจุดที่3สรุปรูปนี้คือมี3จุด แต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าจุดที่ใช้ร่วมกันคือจุดที่ อยู่บนแกนสมมาตรดังนั้นเราต้องหาจุดนี้ ทีนี้ครูกิ๊กหนูจะหาจากไหนไปไหนมันมีทั้งแกนแนวตั้งและแกนแนวนอนนักเรียนจะหาเริ่มจากไหนก็ได้ถ้านักเรียนหาจากนี้มาฝั่งซ้ายนักเรียนก็หามาฝั่งซ้ายโดยการนับคือยึดจากแกนนี้เป็นหลัก ยึดจากแกนนี้เป็นหลักโอเคไหมคะแต่ถ้านักเรียนหาแกนแนวนี้แนวนอนก่อนนักเรียนหาจากนี้นักเรียนก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนเริ่มหาจากไหนดังนั้นคุณกิ๊กหาฝั่งนี้ก่อนโอเคไหมคะหาฝั่งนี้ก่อนจุดที่เราต้องหาคือจุดนี้ถูกไหมเพราะจุดนี้มันใช้ร่วมกันมันอยู่บนแกนสมมาตรดังนั้นคุณกิ๊กหาจุดนี้นักเรียนก็นับเหมือนเดิมจุดนี้เราจะหามาฝั่งซ้ายเราจะหาจุดนี้มาฝั่งนี้ใช่ไหมนักเรียนก็ต้องยึดแกนตรงนี้เป็นหลักว่าจุดนี้มันห่างจากแกนกี่หน่วยหรือกี่ช่องหรือกี่จุดคุณกิ๊กนับเป็นช่องงาน1ช่องถูกไหมเพราะจุดตรงนี้ก็คือจุดถูกไหมคะ1ช่อง2ช่อง สรุปคือจุดนี้ห่างจากแกนนี้คือ2ช่องนักเรียนก็นับมาฝั่งซ้าย2ช่องก็คือ1ช่อง2ช่องสรุปว่าจุดที่เราได้ฝั่งซ้ายคือจุดนี้ ก็จุดไว้ถูกไหมคะ จากนั้น นักเรียนก็ลากเส้นเลยปึ๊บ ชืบ ลากเส้นจากจุดต่อจุดนี่ได้แล้ว ต่อมา เมื่อเราหาฝั่งซ้ายเสร็จปุ๊บเหลือตรงไหนคะเหลือตรงนี้ถูกไหมเหลือตรงนี้ เหลือตรงนี้ทีนี้ตรงนี้มันห่างจากแกนตรงนี้ กี่จุด ห่างจากแกนตรงนี้กี่จุดอย่าเพิ่งไปมองตรงนี้นะครูกิ๊กทำจากขวามาซ้ายก่อนโอเคไหมคะจุดนี้ห่างจากแกนสมมาตรตรงนี้กี่จุดนักเรียนก็หามา หามานี่1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องสรุปคือห่างจากแกนที่เป็นแนวตั้งนี่คือ4ช่องสรุปฝั่งนี้ก็ต้องเพิ่มมาอีกกี่ช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องสรุปคือจุดที่เราต้องการหาอีกจุดหนึ่งคืออยู่ตรงนี้ฟึบจากนั้นนักเรียนก็ลากเลยค่ะชืบลาก จากจุดนี้ไปหาจุดนี้ฟึบเห็นไหมคะว่าจะได้รูปเหมือนเขาเลยเห็นไหมอันนี้คือกรณีที่ทำจากขวามาซ้ายขึ้นอยู่ว่านักเรียนจะทำสะท้อนไปฝั่งไหนก่อนโอเคไหมคะ เมื่อได้รูปนี้ปุ๊บนักเรียนก็ทำจากนี่ลงมาข้างล่างทีนี้ ปุ๊บนักเรียนจะหาทีนี้ หาตรงนี้ก่อนก็ได้เห็นไหมจุดที่1จุดที่2ที่เราต้องหามันห่างจากแกนสมมาตรทีนี้เราจะหาจากบนลงล่างเราต้องยึดแกนสมมาตรแนวนอนถูกไหม ทีนี้เราหาจุดนี้ก่อนจุดนี้ห่างจากแกนสมมาตรเนี่ยกี่ช่องนักเรียนก็หามา1 2 3สรุปคือห่างจากแกนสมมาตรแนวนอนคือ3ช่องนักเรียนก็นับลงมาอีก3ช่อง1แต่ต้องเป็นแถวนี้นะต้องเป็นแถวนี้นะเพราะเราหาจุดนี้อยู่ก็1 2 3สรุปคือจุดที่เราต้องการคืออยู่ตรงนี้เราก็ mark ไว้ ชึบ เสร็จแล้วต่อมาฝั่งนี้เราก็ต้องหามาลงมาเหมือนเดิมมันอยู่แถวนี้ใช่ไหมก็ต้องเป็นแถวนี้นะคะแถวแนวตั้งแถวนี้ห่างจาก เส้นแกนสมมาตรตรงนี้กี่ช่องก็นับเหมือนเดิมเลย1 2 3อ้าวห่าง3แสดงว่าด้านล่างก็ต้องสะท้อนมาอีก3ช่องระยะห่างมันต้องเท่ากันนะคะก็1 2 3ดังนั้นจุดที่เราต้องการคืออยู่ตรงนี้ฟึบได้แล้วจากนั้นให้นักเรียนลากนะคะลากเส้น ไปหาจุดต่อจุดฟึบ ลากฟึบ ฟึบ ชืบนี่ เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จสิ้นนี่คือการหา รูปนะคะระหว่างแกนสมมาตรอีกฝั่งหนึ่งนะคะแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมได้แล้วอ่ะรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายเดี๋ยวต่อไปตะลุยโจทย์แป๊บเดียวนะคะไม่นานอ่ะมารูปนี้ เขาให้แกนสมมาตรมา แกนเดียวคือแนวนอนแนวขวางดังนั้นเขาให้รูปด้านบนมาสะท้อนด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้อ่ะ step แรกเหมือนเดิมเลยหาจุดที่สัมผัสกับแกนสมมาตรคือจุดที่1จุดที่2เสร็จแล้วให้หาจุดที่เกิดจากเส้นตรงที่มันชนกันแล้วทำให้เกิดมุมเห็นไหมเส้นตรงเส้นที่1เส้นตรงที่2เห็นไหมชนกันตรงนี้ชนกันถูกไหมคะชนกันก็เกิดจุดเกิดมุมเหมือนกันได้ละอันนี้ก็ชนกันอีกฟึบได้ละสรุปรูปนี้นะคะมีทั้งหมด4จุด แต่จุดที่ใช้ร่วมกันคือจุดที่อยู่บนแกนสมมาตรสรุปคือเราต้องหา จุดนี้กับจุดนี้ถูกไหม ทีนี้มาหาจุดนี้ก่อนจุดนี้นะคะจุดนี้มันอยู่แถวนี้นักเรียนก็ต้องหาสะท้อนลงมาตรงนี้ถูกไหมคะลูกถูกไหม ถูกต้องทีนี้จุดนี้ห่างจากแกนสมมาตรเนี่ยจุดนี้ห่างกันเท่าไหร่นักเรียนก็นับเป็นช่องเหมือนเดิมก็ได้หรือนับเป็นจุดก็ได้ก็ช่องที่1ช่องที่2สรุปคือมันห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่อง2ช่องแสดงว่าก็นับลงมาอีก2ช่องก็1 2สรุปคือจุดที่เราต้องการคือจุดตรงนี้เราก็มาร์กไว้ ปึ๊บได้แล้วได้แล้วจุดนี้คือสะท้อนมาได้แล้วต่อมามาหาจุดนี้ทีนี้จุดนี้อยู่แถวนี้ถูกไหมอยู่แถวนี้ก็ต้องหาแถวนี้ถูกไหมคะห้ามสลับแถวนะมันอยู่แถวไหนไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนนะคะให้อยู่แถวนั้นนะคะก็นับเหมือนเดิม1 2สรุปคือจุดที่เราต้องการหาอยู่ห่างจากแกนสมมาตรคือ2ช่องนักเรียนก็นับเพิ่มมา2ช่อง1 2เพราะระยะมันต้องเท่ากันถ้าไม่เท่ากันเวลาพับมันจะทำให้ไม่เกิดแกนสมมาตรถูกไหมคะลูกอันนั้นจุดที่เราต้องการคือจุดนี้ ปึ๊บได้แล้วจากนั้นนะคะบางคนบอกเอาครูกิ๊กแล้วจุดนี้ไม่หาเหรอไม่หาเพราะมันอยู่บนแกนสมมาตร มันก็ต้องอยู่ที่เดิมมันเท่ากันนะคะมันอยู่แกนสมมาตรดังนั้นสรุปคือให้นักเรียนลากจุดต่อจุดเลยนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้จากจุดนี้มาจุดนี้และจากจุดนี้ก็ลากไปจุดนี้เห็นไหม นี่คือรูปนะคะอีกฝั่งหนึ่งของแกนสมมาตรนั่นเองเวลาเราพับลงมายังไงก็ทับสนิทกันแน่นอนโอเคไหม ไปตะลุยโจทย์ของเราเลยไม่รีรอเปิดหน้า108แล้วใช่ไหม มาดูข้อที่1เขาบอกว่าให้นักเรียนกากบาททับรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรรูปที่กำหนดให้รูปที่1คือรูปนี้ รูปนี้เขาอยากรู้ว่าฝั่งนี้รูปหน้าตามันเป็นอย่างไรนะคะให้ฝั่งซ้ายมา นักเรียนก็มาดูกอไก่บอกเป็นแบบสามเหลี่ยมนักเรียนก็ลองจินตนาเอาสามเหลี่ยมมาต่อซิเอากอไก่มาต่อซิอ้าวถ้าต่อแล้วเกิดเป็นแบบนี้ต่อแล้วเกิดเป็นแบบนี้ ใช่ รูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรไหมเวลาพับนี่มันทับสนิทกันไหมไม่เพราะอันนี้มันเป็นปลายอะไรคะปลายแหลมถูกไหมคะดังนั้นกอไก่ใช่ไหมไม่ใช่นะคะกอไก่ไม่ใช่นักเรียนก็ไม่กาเอามาดูขอไข่ขอไข่เอ้าขอไข่ให้ฝั่งซ้ายมาแต่โจทย์เขาให้ฝั่งซ้ายมาอยู่แล้วมันใช่ไหม ยิ่งไม่ใช่เลยถูกไหมคะมาดูคอควายมาดูคอควายคอควายคือให้ฝั่งขวามามีสิทธิ์ลุ้นถูกไหมคะเราก็เอาลองฝั่งขวาอ๋อมันเป็นเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมลองเอามาต่อซิมันเป็นเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหม ฟืบของกิ๊กวาดไม่เหมือนฟืบเอ้าพอเอามาต่อปุ๊บลองจินตนาการเอ้ามันพอดีเลยครูกิ๊กสรุปคือข้อที่1รูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรคือกอขอหรือคอคะลูก คอควายนักเรียนก็กากบาทเลยแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมโอเคไหม กากบาทเลยนะคะข้อที่1รูปหน้า108ต่อไปข้อ2ไปอย่างรวดเร็วข้อ2เหมือนเดิมให้รูปฝั่งซ้ายมาอยากรู้ว่ารูปฝั่งขวานี่สะท้อนเป็นแบบไหน สะท้อนเป็นแบบไหนเอากอไก่มาต่อซิกอไก่มาต่อมาแบบนี้กอไก่มาต่อฟึบกอไก่เอามาต่อเป็นแบบนี้ถ้าพับปุ๊บนักเรียนคิดว่ามันจะทับสนิทกันไหม ค่อยว่ากันต่อไปขอไข่ขอไข่เอามาต่อซิขอไข่ ขอไข่เอามาต่อซิ อ่ะขอไข่แบบนี้ใช่ไหมขอไข่แบบนี้ใช่ไหม ขอไข่เป็นอยู่แค่นี้ใช่ไหมไม่ใช่แน่นอนขอไข่นี้ตัดทิ้งเลยผิดและขอไข่อ่ะมาดูคอควายคอควายบอกอ๋อต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะสรุปคือรูปที่เป็นรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรข้อ2คือกอไก่นักเรียนกากบาทกอไก่เลยชื่อแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมคะใครไม่มั่นใจลองนะคะลองวาดดูนะคะลองวาดดูหรือทาบดูนะคะอ่ะต่อไปข้อ3อย่างรวดเร็วข้อ3ให้ซีกบนมาให้หาซีกด้านล่าง ทีนี้เขาให้ซีกบนมารูปนี้ให้ซีกบนมาใช่ไหมยิ่งไม่ใช่เลยนะคะไม่ใช่เลยเนี้ยผิดพอเขาให้ด้านบนมาเราต้องการด้านล่างถูกไหมคะด้านล่างมีสิทธิ์ลุ้นคือขอไข่กับคอควาย ทีนี้นักเรียนก็มาดู จุดที่มันสะท้อนมาดูขอควายก่อนถ้ามันสะท้อนมันต้องสะท้อนตรงนี้ใช่ไหมคะฟึบ ฟึบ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 อ่ะถ้าสะท้อนเป็นรูปแบบนี้ มันตรงกับรูปที่เขากำหนดให้ไหมแล้วเวลาพับนักเรียนคิดว่ามันพับสนิทกันไหมลูกไม่แน่นอนนะคะไม่แน่นอนสรุปคือต้องเป็นขออะไรคะต้องเป็นขออะไรต้องเป็นขอไข่นั่นเองนักเรียนก็กากบาทขอไข่เลยชึบแบบนี้เป็นต้นเสร็จแล้วนี่คือหน้านี้เขาต้องการว่านักเรียนมองออกไหมว่ารูปไหนนะคะเป็นรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรโดยแกนสมมาตรเขาอาจจะให้เป็นแนวทะแยงมุมซ้ายขวามาแนวตรงแนวนอนแบบนี้มาก็ได้ให้นักเรียนยึดแกนสมมาตรเป็นหลักโอเคไหมอ่ะต่อไปหน้า109ครูกิ๊กจะพาทำแค่ข้อที่1กับข้อ3เท่านั้นนะคะอ่ะมาดูข้อที่1เขาให้วาดทีนี้หน้านี้เขาให้วาดนะรูปที่1เขาให้รูปฝั่งขวามาแกนสมมาตรคือแนวตั้งแกนเดียวฝั่งนี้เขาต้องการให้เรียนหารูปอีกข้างหนึ่งก็คือฝั่งซ้ายของรูปที่กำหนดให้นะคะดังนั้นเหมือนเดิมครูกิ๊กบอกว่าให้หาจุดที่สัมผัสกับ เส้นแกนสมมาตรอันนี้คือจุดที่1จุดที่2ถูกไหมสัมผัสอยู่แล้วแสดงว่าใช้จุดร่วมกันจุดอยู่ที่เดิมถูกไหมคะต่อมาหาจุดเพิ่มที่ไม่ใช่อยู่บนแกนสมมาตรที่มันทำให้เกิดมุมก็คือเส้นตรงไหนที่มันตัดกันมันชนกันอ่ะทำให้เกิดมุมอันนี้เห็นไหมจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4จุดที่5จุดที่6จุดที่7จุดที่8จุดที่9ถูกไหมลูกถูกไหมคะ แต่หน้านี้เขาให้มาเป็นตาอะไรเป็นเส้นตารางถูกไหมมันไม่เหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้ที่ครูกิ๊กพาทำเป็นแบบจุดแต่ใช้หลักการเดียวกันโอเคไหมคะอ่ะทีนี้เราก็เริ่มเลยสะท้อนจากขวาสะท้อนจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นักเรียนจะเริ่มจากบนลงล่างหรือล่าง ลงมาก็ได้อ่ะครูกิ๊กหาจุดนี้ก่อนจุดนี้อยู่ห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่องนี่ไงห่างกี่ช่อง ห่าง1ช่องถูกไหมลูก ห่าง1ช่องนั้นแสดงว่าฝั่งซ้ายก็ต้องห่างมาอีกกี่1ช่อง กี่ 1ช่องเท่านั้นนักเรียนก็จุดไว้ฟึบ แบบนี้ต่อมาหาจุดนี้ทีนี้จุดนี้นะคะห่างจุดนี้มันอยู่แถวนี้ถูกไหมนักเรียนก็ต้องหาแถวนี้จุดนี้ห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่อง1ช่องแสดงว่าก็อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะนักเรียนก็ mark ไว้ชึบ mark ไว้ ต่อไปหาจุดนี้ทีนี้จุดนี้เอ้าอยู่แถวเดิมอยู่แถวเดิมนะอย่าลืมว่าอยู่แถวเดิมอยู่แถวเดิมทีนี้มันห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่อง1 2ถูกไหมคะ2ช่องก็1 2สรุปคืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ต่อไปจุดนี้อยู่แถวนี้แล้วก็มาหาแถวนี้ ห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่อง1 2ถูกไหมลูกแสดงว่าก็1 2ก็ต้องอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ปึ๊บ mark ไว้ mark ไว้ก่อนก็ได้ต่อมาเอ้าห่างจากหรือนักเรียนจะนับจากจุดที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ห่างจากตรงนี้1ช่องเนี่ยห่างจากตรงนี้1ช่องหรือจะนับจากเทียบจากแกนสมมาตรเป็นหลักก็ได้ถ้ากลัวงงก็1 2 3ห่างจากแกนสมมาตร3ช่องก็1 2 3แสดงว่าจุดนี้ก็อยู่ตรงนี้ โอเคไหมก็ไล่ลงมาจุดนี้นะคะไล่ลงมา1จุด นี่ก็ไล่มาอีกเข้ามาด้านในฟึบไล่ลงมาฟึบ ไล่ลงมาชึบเมื่อได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะนักเรียนก็เริ่มนะคะขีดเส้นตรงนะคะโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะให้เริ่มจากจุดแรกนะเริ่มจากจุดนี้เชื่อมกันมาเรื่อยๆเชื่อมกันมาเรื่อยๆโอเคไหมคะไม่ใช่ว่าจุดนี้ลากลงมาอย่างนี้ไม่เอานะคะให้เริ่มจุดที่อยู่ใกล้กันเท่านั้นห้ามกระโดดข้ามนักเรียนก็ลากเลยนะคะจุดที่1หาการจุดที่2ที่3จุดที่4ที่5จุดที่6จุดที่7จุดที่8ลากมาฟึบฟึบเห็นไหมคะ ดังนั้นรูปที่1ได้แบบนี้เห็นไหมว่า เมื่อเราวาดเสร็จปุ๊บถ้าไม่มั่นใจนักเรียนลองมองซ้ายกับขวามันมีขนาดเท่ากันไหมหน้าตาเหมือนกันไหมลองจินตนาการซิว่าพับปุ๊บตามรอยเนี้ยแล้วมันจะทับสนิทกันไหมนะคะสรุปรูปที่1ได้หน้าตาแบบนี้โอเคไหมคะโอเคไหม ต่อไปข้อสุดท้ายที่ครูกิ๊กจะพาทำคือข้อ3รูปที่3นะคะรูปที่3รูปสีเขียวนี้ ทีนี้แกนสมมาตรที่เขาให้มาคือเป็นแนวนี้ เป็นแนวนี้แสดงว่านักเรียนก็ต้องยึดแกนนี้เป็นหลักโอเคไหมคะไม่ใช่แนวตั้งแนวนอนแล้วนะหาเหมือนเดิมหาจุดที่สัมผัสกับแกนสมมาตรก่อนสัมผัสคือจุดนี้2จุดนี้ถูกไหมคะ สัมผัสถ้ามันสัมผัสก็แสดงว่าใช้จุดเดียวใช้จุดเดียวกันต่อไปหาจุดที่ไม่ได้ใช้จุดเดียวกันก็คือจุดนี้ถูกไหมจุดที่1จุดที่2หมดแล้วนะคะเพราะมันชนกันแค่นี้เส้นตรงเส้นที่1ชนกันทำให้เกิดจุดนี้เส้นนี้ชนกับเส้นนี้ทำให้เกิดจุดนี้ถูกไหมคะสรุปคือเราต้องสะท้อนจุดนี้กับจุดนี้ต้องหา2จุดนี้โดยต้องผ่านมาฝั่งนี้ผ่านมาฝั่งนี้โอเคไหมคะ ดังนั้นครูกิ๊กจะ ยึดจุดนี้ก่อน ยึดจุดนี้ก่อนยึดจุดนี้ก่อน ปึ๊บอยู่จุดนี้ก่อนจุดนี้อยู่ห่างจากแกนสมมาตรกี่ช่องนักเรียนก็นับมา1 2ห่างจากแกนสมมาตร2ช่องห่างจากแกนสมมาตร2ช่องดังนั้นห่างจากจุดนี้ มันใช้จุดเดียวกันใช่ไหมแสดงว่าห่างจากจุดสีแดงตรงนี้2ช่อง1 2ถูกไหมคะแต่จุดนี้มันใช้ร่วมกันเราก็นับมา2ช่องโดยนับลงมาอย่างนี้1 2นักเรียนก็แสดงว่าจุดที่เราต้องการคือจุดอยู่ตรงนี้ปึ๊บ จุดอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ ต่อมา นักเรียนลองเอียงก็ได้นะเอียงให้มันเป็น เส้นตรงบางคนมองไม่ออกเอียงให้มันเป็นเส้นตรงนี้ให้มันเป็นแนวตั้งก็ได้โอเคไหมคะต่อมาหาจุดนี้ทีนี้หาจุดนี้ จุดนี้อยู่ห่างจากจุดสีแดงเนี่ยที่ใช้ร่วมกันหรือห่างจากแกนสมมาตรเนี่ย กี่ช่องนักเรียนก็นับมา1 2 3ถูกไหมคะใช้ห่างจากจุดสีแดงนี่คือ3จุดนักเรียนก็นับไปเลย1 2 3แสดงว่าจุดที่เราต้องการคือฝั่งนี้ ชืบนี่เสร็จแล้วจากนั้นนักเรียนก็ลากเส้นตรงเลยนะคะลากเส้นตรงเลยจุดนี้มาจุดนี้ใช่ไหมจุดนี้ไปจุดนี้เพราะใช้ร่วมกันไงจากนั้นก็จุดนี้ไปหาจุดนี้ฟึบเสร็จแล้วนี่คือหน้าตาของรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรโอเคไหมคะลอกคุกกิ๊กลงไปเลยนะคะข้อ1กับข้อ3นะคะส่วนข้อ2 4 5 6นักเรียนลองทำเองดูนะคะสำหรับบทนี้นะคะจบเพียงเท่านี้นะคะ วันหน้านะคะจะขึ้นบทใหม่นะคะหรืออาจจะทดสอบท้ายบทที่2ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะหน้าที่ของนักเรียนนะคะคือทำแบบฝึกหัดหน้า108 109ให้สมบูรณ์นะคะสองหน้านี้โอเคไหม สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
รถเสือกยางหัวแหกลงแทงหัวรถกาเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นทึบทึบฟ้าห้องทึมทึมฝนกาตกทำหากหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหกหัว ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแทงหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกทำหากหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัว